ไม่ดีเหรื่องมันเกิดไงรีบแล้ววันเกิดคุณแฟนที่ผ่านมาทุกวันนะาแฟนจะหรอแฟนแหละก็เป็นแฟนงานจบเปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้อะไดีกว่าเป็นแฟนหนะโอ้ยพอด่รับโอ้ยพอใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรแต่ก็เขียนเขียนมาแบบเออเขียนจากใจก็เขียนว่าแบบตกหลุมรักทุกวันเขื่อนต้องเขื่อนา้องไมเป็นอตอนนี่เป็นเขิ่อนไหมคะ ไม่ก็คือเหมือนแบบไม่รู้จะบอกอะไรเขาคือแบบบางทีเราก็เหมือนเป็นวันเกิดเป็นวันพิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติมันอาจจะแบบมีการพูดค,คุยกันเองแต่อันนี้มันออกสื่อเราก็เลยเหมือนอยากพูดอะไรดีๆกับเขาหน่อยอะไรที่มันทำรู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ม่กลับมา่อนแล้วว่าทําไมถึงตกหลับหลักตกหลุมรับผู้ชายคนนี้ทุกวันเพราะเขาเหมือนเดิมทุกวนนันไงเขาหลอกไหมเขาหลอกหน้าลาเขาหน้ารักเลแล้วตอนคอมเมนต์ที่เขาตอบกลับมา อ๋อที่บอกขอพรได้ข้อหนึ่งก็นะก็หวานกว่าสู้เราสุดฤทธ์เหมือนกันที่าบจริงเวลาขออนุญาตอยู่ด้วยกันเป็นอย่างนี้นะอยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้ใช่จริงแต่ว่าบางทีออกสื่อเราอาจจะแบบต้องเก็บคำพูดนิดนึงเลยแต่ว่าอ๋อไม่อันนี้ไม่เก็บหรอกไงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรหวานหวออกสื่อเท่าไหร่อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโออะไรที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออวันนี้เป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ บอกรักนิดนึงแต่ทุกคนชอบแต,แต่ดีใจที่ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะหมายถึงว่าไม่รู้สิบอกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วพอตอนแรกๆที่เราแบบได้ลงรูปหรืออะไรเงี้ยแล้วมีคนแบบอย่างน้อยมันเป็นกําลังใจให้เขาอบอกว่ารู้สึกว่าความรักมันน่ารักมันสดใสมันสวยงามเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราเปิดแล้วมันมีคนแบบมีคนดูแล้วเขาเหมือนแบบมี positive มี energy ม,มีความรู้สึกดีๆไปกับเราอะไรเงี้ยแต่ชาวต่างก็มีกังวลว่าถ้าเราแบบ ต่ากมากคนจะแบบไปอะไกันมันกังวลนมันมีเอ้ามันเป็นกังวลนะเพราะว่าชีวิตหนูอะเป็นอะไรที่ดราม่าตลอดเลยใช่ไหยคะใช่เป็นคนแบบนั้นมาตลอดไปถึงว่าเป็นคนแบบเออบางทีก็เจอกระแสดราม่าแบบงงๆจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมัน พอมันออกมาเป็นบวกขนาดนี้มันรู้สึกแบบนี้พอพอมันเป็นบวกปุ๊บเนี่ยเราหนูจะตามอ่านคอมเมนต์นนะแล้วก็เวลาที่คนมาแบบคอมเมนต์ว่าแบบเอออยากเจอความรักดีๆแบบนี้เราก็รู้สึกแบบอุย้ยดีใจที่แบบเออคนมองเห็นความรักในด้านที่สดใสด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นฐานะคนตาเองก็เป็นคู่ไมอยากรักแ,แต่ความเป็นดีเราอยากแนะนำเขาอยอะเลยก็ให้รักตัวเองให้มากๆก่อนค่ะเพราะเรารักตัวเองให้มากๆเราจะรู้ว่าเรา อยากอยากเจอคนแบบไหนแล้วเดี๋ยวคนแบบนั้นจะเข้ามาเองจริงจรอยากคอมเมนต์ที่หลายคนอิจฉาอะไรอย่างเงยเออคำว่าเหมือนไส้เหรอก็มีก็มีเยอะแต่เป็นฟิลแบบโหเนี่ยแบบบังคับให้มีแฟนสังคมบังคับให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอ่ะมีอะไรอีกแบบโอ้โหผมต้องสงสัยว่าผมเปียกไปตลอด พี่เป่าผมงค่อะไรคนแบบว่าเขต้องไปแลกแจากคนหัว <laughs> อ๋อใช่ตัคนก็บอกว่าสงสัยน้องโก้หัวแล้วอะไรก็เลยสุ่มเพงตัวนี้ก็ก็ <laughs> ไม่คือจริงๆก็เป็นเป็นเรื่องจริงที่เขาทําให้จริงๆแล้วเราก็ส่วนเออลองลองถ่ายเก็บไว้ดูเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จก็เลยมีโอกาสได้ลงเพราะอยากโปรโมทเพลงพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเป่าผมไม่บ่อยด้วยกันก็บ่อยก็ <laughs> <laughs> บ่อยเห็นว่าเขาอยากเป่าผมเราตลอดเวลาใช่ไหมจริงๆตั้งแต่รู้จักกันแรกๆเลยเป็นสิ่งแรกๆที่เขาขอเขาบอกว่าแบบวันนี้แบบ แบบสมมติว่าเขาเรียกว่าอะไรดีวันนี้แบบผมเปียกไหมผมเหม็นหรือ,อยังผมเหม็นหรือ,อยังเราก็เถอว่ายังยังไม่เหม็นไม่เหม็นอะไรกันเราก็มองว่าถามทําไมทุกวันเขามผมเหม็นหรือยังจะสาบผมหรือยังฉันว่าผมเธอเหม็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกเขาอยากลองเป่าให้เพราะเขาชอบได้ยินเราบ่นว่าแบบเราขี้เกียจเป่าผมเรู้สึกไงบ้างตรงนี้ เราก็แบบไม่เรากลัวเขาเป่าทีเดียวแล้วเขาไม่เป่าให้อีกเลยเขามันเหนื่อยใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะค่ะแล้วกี่คะแนนนะแกี่คะแนนเวลาเขาเป่าผมเราให้กี่คะแนนก็ตอนนี้เริ่มฝึกใช้ได้แล้วนะคะไม่ใช่แค่ใช้มืออย่างเดียวเพราะว่าตอนใช้มือคือผมพันกันมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะขาย่าแรงนิดนึงรู้สึกมันแฮปปี้ไหมพอมีแฟนต่อผมให้มันก็แฮปปี้มันเป็นเหมือนหนึ่งกิจกรรมที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูหนูก็แบบ กรงใจหนูก็อยากให้เอาเวลาไปทําอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่านี่คือข้อดีของมีแฟนก็ข้อดีถ้าเขาเป่าให้เราด้วยนะคะอายย้อนกลัไปเราซื้ออไรไเขาเปล่ซื้ออะไรให้เหรอคะเป็นเป็นเสื้อที่เขาอยากได้อยู่แล้วแล้วก็เป็นออเขาเรียกอะไรเป็นบงของจีดาก้อน จริงคือชีชีชอบจีดากอนมากเราตอนแรกจีดากอนจะมาที่<า>ที่ไทยใช่ไหมคะ,ะซึ่งตรงกับวันเกิดเขาพอดีอก็เลยตั้งใจซื้อเพื่อเอาไปดูด้วยกันตอนนี้ก็ถือที่บ้านไปก่อนดู m อวแล้วก็ถือไปก่อนมันยากไหมสำหรับการซื้อของหวันนผู้ชายตรนี้เพราะว่าเขาซื้อให้เราก็จะต้องเป็นแฮนด์เมดตลอดเวลาเอออันนั้นเขาเป็นสายแฮนด์เมดไงแต่เราก็จะพยายามดูว่าเขาอยากได้อะไรด้วยขอบาจะเป็นฟิลแบบซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันนี้เป็นไงความรักมาลุกโชนขึ้นเลยเพราะว่าพ่อแม่ก็เจอกันใช่จริงๆแฮปปี้เป็นแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่มีเรื่องถูกไม่มีเรื่องแบบไม่สบายใจเลยเหมือนใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันโดยที่แบบก็มีความหวานให้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่ายังไงบ้างแม่เจอแล้วแม่เจอตลอดสัมภาษณ์แม่เลยไหมคุณแม่แั่จ้างคนแม่มาซีหแม่แม่ <า>ไไแม่บ้างแม่ไม่เลยม่เป็นไงบ้างแม่ก็จริงๆแม่ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าถ้าลูกแฮปปี้แม่ก็แฮปปี้ไม,ไม่ใช่ม่บอกว่าแม่แฮปปี้เรแม่เชียร์ไหมคือจริงๆแม่ก็มองเห็นความสุขของเรามากกว่าแม่ก็บอกว่าไม่ไม่โตโตแล้วแล้วก็แบบไม่ได้อยากห้ามอะไรรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเออถ้าลูกวันนี้เราเห็นลูกมีความสุขที่ในการที่แบบมีเขาในชีวิตแม่ก็ไม่ได้ติดอะไร คุณแม่ของอ,อกก็น่ารักค่ะก็ทานข้าวด้วยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วเขาจะชอบชวนไปทานข้าวเขาว่าไงบ้างบอกว่าไม่ได้ว่าอะไรเขาพี่ฝากฝังลูกชายไหมหรือว่าเขาเป็นลูกแม่หรือลูกเขาไเรียกว่าอะไรคกันเขาก็เรียกชื่อหนูปกติใช่พี่กลับมาที่หาวันที่เขามีการฝากฝังไว้ว่าเออเป็นลูกแม่อีคนนึงไม่ได้ฝา,ากฝังขนาดนานแต่เขาก็จะแบบว่า เขาจะคอยห้ามปลามลูกเขานะคะให้เป็นเด็กดีเพราะเขากลัวว่าเขากลัวว่าลูกชายจะโดนเที่อทเพราะว่าเขาบอกว่าลูกเขาดื้อมากเขาอยู่กับเราไม่มีความดื้อเลยนะเอเขาน่ารักเขาน่ารักก็เลยบอกว่าไม่ไม่มีค่ะแม่น่ารักมันไม่คเหมือนามกลัวอะไรใช่ใช่เหมือนเป็นความสบายใจเพราะว่าบก็อย่างที่บ้าบอกว่าสามารถตื่นมาใช้ชีวิตด้วยความสบายใจในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย กรสีอะไรกันน่ะได้สิได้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 ค่ะเขาแชร์เห็นแล้วจริงๆเห็นจากไม่จริงๆเห็นจากพี่ๆค่ะเพราะว่าแบบไม่ฟังไม่ได้ติดตามอินสตาแกรมเขาแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เพิ่งไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าแบบจริงๆก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับ ตรงเลยเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ารู้สึกอะไรไหมในการที่เขาเลือกที่จะออกมาแชร์สตอรี่เหล่านี้ออกมาอะไรอย่างงี้ก็เลยอาจจะตอบแทนเขาไม่ได้ว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรหรือเขาเป็นอย่างไรกับกับกับเพลงนี้ที่บางคาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้มีฟีดแบกเข้าไปของูุหรือแบบใจเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไม่ได้ไม่ยังไม่ได้มีการแบบตอบยังไม่ได้มีการคุยกับตรงเลยใช่ก็เลยจะรู้สึกดีไหมที่แบบเขามาช่วย เขาช่วยหนูรีโพสต์จริงๆใช่ไหมค <laughs> ะ <laughs> <laughs> ที่จริงหนูถ้าหนูมีโอกาสได้คุยกับเขาหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกันก็คงดีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้พูดคุย,คยถ้าเกิดเป็นการแบบช่วยรีโพสต์ด้วยความแบบด้วย positive e n e จริงๆหนูก็ขอบคุณมากๆแต่ว่าถ้ามันมีความรู้สึกแอบแฝงหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ ไม่รู้สิคะหนูคงได้แต่พูดว่าจริงๆเราเจตนาของการทําเพลงนี้ขึ้นมาอย่างที่หนูพูดทุกๆครั้งว่าหนูก็ระแวดระวังในทุกๆจุดไม่อยากให้มันไม่อยากให้มันเป็นการขุดอดีตของเราไม่มีใครอยากขุดอดีตที่ไม่สวยงามของตัวเองออกมาเพื่อเพื่อแชร์ตัวเองหรือเพื่อทําให้ให้ใครคนดูแย่อยู่แล้วแต่ว่าความตั้งใจของ,างบางบางแค่อยากจะบอกทุกๆคนที่กําลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยแหละว่าเอ้ยฉันเคยอ่อนแอมาก่อนเหมือนกันแต่วันนี้ฉันเข้มแข็งแล้วแค่นั้นเองค่ะจริงๆคือจุดประสงค์หลักแต่ว่า แต่จริงๆปังก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับกับการที่แบบคนเอาเพลงนี้ไปยงในอดีตเลยปางเลยปังเลยรู้สึกค่อนข้างสบายใจเหมือนกันในระดับนึงเรน่องลำบากยากาศที่ต้องทำเพลงก็เพลงรัก็เข้าใจได้แต่ถ้าเพลงคือเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงรักก็โอปิทีเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงเศร้าทุกคนก็จะกลับไปที่ความรักครั้งเก่าของหนูซึ่งซึ่งจริงๆก็อยากจะบอกว่าเออก็หนูเป็นศิลปินจริงๆหลายๆหลากหลายอารมณ์ที่หนูแบบถ่ายทอดออกมามันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็นสตอรี่ของหนูซะทีเดียวแล้วก็หรืออาจจะเป็นสตอรี่ของหนูถ้าหนูเป็นสตอรี่ของหนูหนูจะบอกเลยอย่างเพลงนี้หนูยอมรับว่ามันมาจากความรู้สึกหนึ่งของหนูแต่มันเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของหนูจริงๆแล้วก็แค่หนึ่งในความรู้สึกที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่หนูหรอกเราทุกคนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกันหนยอยากหยิบมันมาเล่าให้มันกลายเป็นเพลงที่ทุกคนฟังและทุกคนเข้าใจไม่ใช่ว่าโอเราเขียนเพลงขึ้นมาแล้วให้ตัวเองเข้าใจอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะจะร้องอีกเหรอเีย ใช่ก็อยากให้อยากให้พี่ๆอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหวเนี่ันแต่งก็อยู่ก็ถามหนูไปเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานถมจนกว่าจะทนไม่ไหวเมื่อไหร่ก็ถามต่อไปจนกว่าจะทนไม่ไหวยังทนไหวอยู่ใช่ไหมอันนี้ต้องถามอีกทีว่าเขาจะอยู่กับหนูจน่าไม่ไหวมือมือนัก่าขาเพลขอบคุณมากนะคะเอล